อ๋อ นู่นนู่น อ้าว อ๋อ เขามาอีกลิฟต์ น้องเบน
ไปก่อนเลย
ไป
ไปพอพอไปพร้อมกัน
ไปพร้อมกันดิอ้าวทำไมของเขา ทำไมออกมาช้ากว่าเรา
ก็เขาขึ้นไปชั้นสิบสองไง
เอาขึ้นไปก่อนแล้วก็ถึงเรา
ไม่ก็เมื่อกี้เราก็ขึ้นเขาดึงขึ้นไปแล้วเราก็ลงมา
เนี่ย อ๋อ เอะดิ
อยู่คนละตึกใช่ไหม
ดูดิใครจะออกจากประตูมา
สวยมาพี่ถ่ายรูปให้มาเอาป่ะ
อาเอดิ
เดี๋ยวจะถ่ายให้สูงเลยยาวเลย
อาเอ เก่งนะเนี่ย
มา
อยู่กับพี่นุ่นได้อ่ะ
เอารูปภาพนะ
ใครเอ่ย ใครเอ่ย เฮ้ย ทำไมไปนานจัง
อ่ะหนึ่งสอง
น้องเบนนะคะน้องแตมซิ่ง
อ๋อหวีตก
หวีตกแก้ว
ไม่ไม่
อุ้ย
ถ่ายเลย
อันนี้เราเตรียมมากินข้าวกัน โอ้โห อันนี้เขาเขาขึ้นไปแล้วก็ลงมา
อ่านออกไหม แวบฟูที่สุด
มาแล้ว มาแล้ว
ลง
โอ้
มาแล้วเอามาใส่รองเท้าเลย
ไม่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 ร้องเลยนะ อู้อู้เลย
โอ้
อู้อู้เลยโอ้โห
ชอบชอบชอบเห็นรถไถมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตายละ
มาเร็ว มาไหม
ไม่เอาติดพี่นุ่นไปแล้ว
มาไหม
อยากอยู่พี่นุ่นโอ้โห
อ่ะ หวี เอา เอาหวีแม่มาด้วย
เออนั่นไง
ครับ บายบาย
เอาเราเราลงที่ไปแล้วพี่โอวัตกลับกลับห้อง
ครับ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 
ไปแปลงโฉมเอาให้สวยเลยนะพี่อ่ะ อาบน้ำกี่นาที
อันนี้ before กับ after
ไอ้ไอ้นี่ before นี่ before เดี๋ยวเราดู after พี่โอวัต เอามากินข้าวกัน
เอานิ้วก้อย
มากินข้าวนะคะ อ่า ขายอาหาร เอามาทานอาหารของ โรงแรมพระอัศวินแกรนด์ โซนอาหารนะคะ นี่นี่นี่ค่ะพี่สันพี่สันนะคะพี่สัน อ่า เดี๋ยวเราจะไปเดินชมอาหารกันก่อน
อ๋อ
หนึ่งรอบ
เราก็ไปเอาข้าว พูดน้องพูดตัก หยิบนะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายอาหารแป๊บ
นี่แต่พี่โน้เข้า
ส่งอาหารเขาแป๊บ ไปเดินวนหนึ่งรอบก่อน เดินวนก่อนหนึ่งรอบ
อ๋อเราต้องเดินวนก่อนนะคะ
ไป เดินเดิน
แล้วถ่ายแบบลง TikTok
ไปแล้วหนึ่งรอบ เดินนะคะเดินน้องน้องนี่อะไรขนมปังปิ้ง ไอ้นู้นอะไรนู้นอะไร
นี่ น้องเบน
นี่อะไรหนมขนมอะไรไหนเปิดมาดิ
อ๋อ ขนมปังนึ่งขนมปัง
มาหนึ่ง
อันนี้ก็ปัดปลาต้องโกนะคะ
ปลาโอ้น้ำเต้าหู้ ไปไหนน้ำเต้าหู้อยู่ไหน
ไม่มีไม่มีสังขยาใบเตย
อ๋อไม่มีไปนี่ไปนี่ไปนี่
ไม่
นี่อันนี้เขาอะไร
อันนี้
อย่าเลี้ยวนี่ก่อนเราอะ
อันนี้อันนี้อันนี้ค่ะก็จะเป็นนมสดนะคะ
น้ำ
น้ำดื่มสำหรับใครที่อยากน้ำอยากกินน้ำเปรี้ยวๆก็น้ำสับปะรดได้นะคะ
น้ำสับปะรด อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ของหวาน
นี่ไงน้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้
เจอแล้วเราต้องมาทำเอง
ใช่ เราเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวว่าเราจะ
อันนู้นเมื่อกี้เป็นปลาท่องโก
อันนี้จะเป็นข้าวต้มหมูนะคะอ๋อเดี๋ยวขอขอ
อ่า อันไหนขอแอบส่องหน่อยคืออะไร
อยากเปิดดู เออข้าวต้มหมู
อ๋อ นี่นะคะกินข้าวกันแล้วเรายังมัวเดิน
ยัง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 
เดินดูอาหารเขาอยู่เลย
อ๋อขอโทษนะ
นู่นนะคะแต่ละช่องนะคะ นี่พีเอนี่พีเอ ข้าวผัด นี่คุณแซม อันนะคะ
อะไรกินแล้ว
พอแล้วมั้งเราอะข้าวกันมากแล้วค่ะอันนี้
โอเคมันเป็นกับข้าว
ช่องของทีมน้องนุ่นลูกสาวชนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่ตันพี่ตัน ตองตองได้รู้จักไว้นะคะ
นี่คืออาหารเช้ารอบแรกเอา
อาหารนะคะ ไป
รอบแรก
น้องเวนช้อนอ่ะ ใช่ไหม
นอนอยู่นู่น
เนี่ย ไหน
มันมีอีกแล้วหรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อเขามีไว้วางให้เราแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่นะคะ
ไม่เอาน้ำ
ไหนมองทุกคนจ้าเอ๋ กินข้าวด้วยกันนะคะ น้ำน้ำได้ยัง
กินน้ำ
น้ำน้ำ เอาน้ำน้ำน้ำ กินน้ำเหมือนกันนะขอแก้วเรานะคะนะคะ ดูน้ำนี่
อร่อยนะ
เหมือนกันด้วยนะอา ดู ดูเนี่ย ตาเอ๋ กินข้าวกันดีกว่าเราพามากินข้าวน้องๆเรามาโซนขนมปัง
เหมือนเราเล่น ดูดูคนดูคน
กินข้าวอยู่ เอาอะไรมาขนม อันนี้
ปักจีบปักจีบ
อันนี้แต่ว่ามายืนรอขนมปัง
เอาแล้ว
ให้มันเข้ากันตรงไหนเนี่ย
ช้อนมันอยู่ไหน
ช้อน
น้องเบมพามาเล่น
ไม่อัน
ช้อนช้อน
พามา
เนี้ยมันต้อง
ช้อนนู่น
ปิ้ง
กินกับพวกแยมนี่ไง
ใช่
เออ มันล่วงแล้วมันจะล่วงมาแล้วล่วงแล้ว
ใส่ เอาใส่อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยคนละแผ่นเลยขออีกสักแผ่นหนึ่งเนี่ย
ใน
ของอาของอา
ได้
พนักงานปิ้งขนมปังเลยนะเนี่ย
นี่เหลืองแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้วพนักงานนะคะ
มันกรอบนะคะ
พนักงานปิ้งขนมปังเซเว่นหรือเปล่า
ยืนลุ้นยืนลุ้น อะไรแล้ว
รับแยมอะไรดีคะ เล่นสา
เอาเอาสองแยมได้ไหมคะแม่ค้า
อ๋อนั่นไงช้อน
ได้ค่ะ
ไม่ใช่นั่นช้อนไหน เราใช้ช้อนไหนกัน
ทาเลยค่ะ
ทานเลยเหรอเอาจริงไหม
เฮ้ยเขาให้เขาให้เราตักใส่เราไปทาเอาเอง
เอาจริงค่ะ เอาเหรอเขาไม่ได้ให้รุ่นๆเลยไงอ่ะเปลืองเปลืองถ้วยเปล่า
นี่ไงนี่ไง ไม่ไม่ใช่เราจะมันจะมาเปื้อนช้อนเขาไม่เปื้อนนี่ไงนี่ ไม่มันจะไปเปื้อนช้อนในนี่เขาทาไปไม่งั้นเราก็ตักโปะไปเลย
อู้งั้นก็
แล้วเราค่อยไปหาช้อนอันนั้นเราทาเอา จริงจริง
ช้อนนี้ก็ได้
จริงๆใช่นั่นแหละเพราะว่าอันนี้มันเป็นช้อนกลางไงจะไปตักทาขนมปัง
อ๋อแม่ค้าเดี๋ยวดูแม่ค้าทำนะคะ
เอาใครเอาสตรอเบอรี่ พี่เอาไหม
พี่เอาสองแบบเลย
อ่าได้แล้วก็เนยเอาด้วยไหมไม่เอา
เนื้อไม่เอาก็ได้
นะ
โอเค
นะ
โอเค
จะไปกินกับซีเรียลอยู่เลย
แม่ค้านะคะแม่ค้า
แนทเอา ไม่ให้ใส่จานหรอ
พี่นกพี่นกเอาอุ๊ย
เฮ้ยเมลมันลงสุดเลย
อุ้ยอุ้ย ไม่เห็นนะคะไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นค่ะ
อะไร
มันหล่นยังไหมมันหล่นยัง
อ่า
ไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็นอ่าอันนี้
ไม่เห็นค่ะกล้องไม่เห็นไม่ได้จับ
แล้วแล้วกลับ สัก
มันหล่นแล้ว
พอดี
รอบสิ
เอาอีกก็ได้
ให้มันเหลืองๆกรอบ
ใช่
ๆมันไม่กรอบ
เอาอีกไงนี่ดูดูดู
สองรอบ
ดูมันจะลงลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เรามากิน
พี่นกเอาเอาเอาแยมอะไร
ปิ้งขนมปังสับปะรด
สับปะรดนะคะ
แม่ค้านะคะแม่ค้า
รสเป็นตาแซ่บกว่า
ได้ไหมคะขนมปัง
เอาเยอะไหม
เอาสักยิบจึ๊บยิบจึ๊บ
อ่า
เอาอาไม่เอาสองแบบไหม
เอาอีกไหม
พอแล้วพอแล้ว นี่อันนี้ขนมปังแบบทำแบบแบบกินได้เลยมั้งเนี่ยแบบเนี้ยอ่ะ
เอาใส่ เอามันต้อง
เอา
จาน
เอาเอาใส่ไหนใส่อะไรก่อนไหม
เยี่ยมยังเยี่ยมยัง มันไม่กรอบ
เข้าตู้เข้าตู้
เอาจานใหม่ไหมหรือว่าเอาจานไหนยังไงเอาจานใหม่
เหมือน เหมือนเป็นของเล่นไปแล้วตรงเนี้ย
ใหม่ก็ได้
เหมือนเป็นโซนของเล่นเราไงไม่รู้ไอ้เครื่องอันเนี้ยที่มันเข้าแล้วมันออกร่วงมาข้างล่าง
อันนี้ของพี่ นี่
นี่
ไม่แล้ว
พอแล้ว
ไม่แล้วหรอกเอาพอละ
ไม่แล้ว
พอแล้วพอแล้วไม่พอแล้ว
มันจะแซ่บเกิน
ของพี่เอาไม่ไหม้นะ
ไม่ไม่นี่
เอาก็ได้แล้ว
ไม่ไหม้
ของพี่ของพี่
ไม่ใช่เหรอ ของแพทก็ได้แล้ว
ไม่ไม่ใช่อะแบบ
เออ
เอาไม่ไหมเอาไม่ไหมคือเอา
ไม่ไหม้นะไม่ไหม้นะ
เอาแบบเกรียมเลยไม่ไหม
ไม่ไม่
ไป
ไป
เอาของพี่เลยเดี๋ยวนะวางโทรศัพท์ก่อน
อันนี้ของไม่ค่อยห้ามไกลสักเท่าไหร่
เอ๊ะโอ้ยเอ๊ะไม่ค่อยหาแล้วครับ
นุ่นต้องเนิ่นแล้วไหม
ใครบอกว่าอ้วนนะนี่จะทำอย่างนี้แหละ
อืม
จะพูดใส่นี่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีคนนะ
เรา
คนไปไหนหมดแล้วอ่ะ
แค่